จึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณังปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขทุ
ตังภควันตังสรณังคตา เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญญาภิกขุสังฆัญญาถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลังมานะ
มีปกติอยู่ในวิหารสิ่งสถิตที่เรือนพระสถูปที่เรือนโพในที่นั้นๆตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตทวิหารมันทะเล
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอารานิ ตินัง รัตนานันจะ อายัสมันตานัง ศีลวันตานันจะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต อายัสมันโต ศีลวันโตจะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารกับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
Kaputt, Nieren kaputt, alles kaputt.
ไปกู
มาแม่ ไปแดงแดงแดง
Nochmal sie wieder.
ข้างนี้
Kaputt, kaputt.
เออ